เห็นแต่ขั้นเบ็ดติงนวมๆป่าไปเลยเนาะ โอ้ปลาข้อปลาข้อพี่น้องโอ้อย่าดินได้อย่าดินอย่าดินปลาเข็งเหลียวลงไปปลาเข็งครับพี่น้องที่แรกนึกว่าเป็นปลาเสริมบ่ตัวใหญ่แท้เอาคือถือถือด่างจากเส้นนั่นคือตัวใหญ่แท้ ปลาโถ โลกว่าพุ่นแล้ว คิดว่าแม่นอยู่ดอก ก็เห็นน้ำติงวาบๆเหลียวมาตอนนั้นโอ้ติงแล้วติงแล้วเอาแล้วเอาแล้วท่าดึงคือปลาดุกแท้พี่น้องโอ้ปลาดุกใหญ่พี่น้อง โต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  สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมพ่อน้อยซอยเดิมมายามเบ็ดคือเก่าละครับ ซื้อไว้เมื่อวานนี่ไปไปรุ่นนำกันเด้อครับ อยู่หนองกุดกวางนี่แหละครับ โอ้มาสายจักหน่อยครับพี่น้องมื้อนี้ตื่นสายจักหน่อย แหก็ถือมานำอยู่เด้หาเป็นตะวันบ่อย่างว่าลองมึงจักบาทบ่ซั่นเนาะ มีปลาบอนเนี่ยหาจักปลาไปเลยครับ เปิดคือบอนห่างๆยามเบ็ดซะก่อนเถอะพี่น้อง เบ็ดหลังนั้นผมคือนึบๆอยู่ ลงไปเบิ่งกันเด้อครับพี่น้อง ที่แรกเลี้ยวเบิ่งขั้นขึ้นนิ่งๆ เบิ่งอีรอบสองผมนึบๆอยู่ห้วย โอ้หลังพุ่นกับแม่นตัวนี้ไหม พุ่นครับพี่น้องปลาข้อน้อยบ่อน พุ่นน้ำติงเพิ่งมาบาบอยู่ เบิ่งหลังนี้ก่อนครับ นี่กับปลาข้อน้อยคือเดียวบ่พี่น้องโอ้ยแม่นอีหลีนะ ท้อนิ้วมือนี่ <laughs> นึกว่าตัวใหญ่สันดอก ปลาคอไหม ปลาข้อไม่บ่พี่น้องนี่คือตัวน้อยนี่เอาโอ้ยหลุดซ้ำ <laughs> เอาไปสิ ปลาข้อน้อยหลุดซ้ำพี่น้องเลย โอ้น้ำใสติงลิงเถอะวะ ถ้าไปเบิ่งหลังนั่นเด้อครับ หลังนั่นก็เลี้ยวไปคือปลาน้อยคือเดียวละครับ ติงมีแห้ง ปลาข้อน้อยบ่ หลังนี้ปลากาตัวพี่น้องนี่ดิ ไหลทำท่าอยู่ ปลากาครับ โอ้ตัวงามตัวละปลากาไหม อึ๊บ เอ้ยตัวปากกา พุ่นนะพี่น้อง อย่างงามเลยตัวนี้ มีท่านได้เอาหัวถุงลงมาได้ครับพี่น้อง ผมไปเอาถุงผ้าแยงก่อนบาดนี้ พุ่นกับน้าป้อเพิ่นมายามตรง เพิ่นเสิร์ตตรงเสิร์ใส่ไว้ ปากกาน้าป้อน่ะเด้ เป็นไดถือกบ่ของเจ้า บ่ถือกติมื้อนี้ มันหมดแล้ว <laughs> น้าป้อเพิ่นมายามตรง มีได้เพิ่นวะ ยามมาสองสามหลังแล้วครับพี่น้อง วันนี้มาเบิ่งมุมทางนี้ครับ แถวแถวเก้านี่แหละครับ หลังนี้คันคือกล่องของน้องยังบ่เนาะพี่น้อง มันหลุดไปแต่เมื่อคืนบ่มีได้ออกมายามครับเสื้อทิมไว้ พอได้ลุ้นยามมื้อเช้าซะเนาะ เงียบเงียบนิ่งนิ่งสงสัยมีหยังล่ะพี่น้อง โอ้ หลุดแล้ว หลุดไปแต่เมื่อคืนนี้ครับ เดี๋ยวปลดเบ็ดก่อนเด้อพี่น้อง มาลุ้นหลังนี้ครับพี่น้องนี่ เห็นแต่คันเบ็ดติงนวมๆป่าไปเลยเนาะ พูดครับ แกงฝืดฟาดฝืดฟาดเนี่ย โอ้ปลาข้อปลาข้อพี่น้อง ตัวงามตัวละ โอ้อย่าดิ้นเด้ออย่าดิ้นอย่าดิ้น ฮึบ นี่ ได้แล้วครับพี่น้องปลาข้อ เจอแล้วเจอแล้ว ยามมาเป็นสิบหลังแล้วเด้ครับ มีท่านหอดบ่แปดเก้าหลัง นี่ครับ แต่ว่าหลังทัดไปก็เห็นตีงอยู่เด้ครับพี่น้องเดี๋ยวเขาเอาตัวนี้ก่อน ปลดหอถุงแยงเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องปลาคอตัวบักงามเลย กับปากกาตัวนึงแล้วครับถ้าไปรุ่นหลังนี้เด้อครับพี่น้องบัดนี้ โอ้ยโอ้ท่านได้เอาหอดเบ็ดอยู่ปลดออกปลาแล้ว ลืมเก็บเบ็ด แม่มันถือเบ็ดให้มันป่าบอนอยู่ข้างเบ็ดเห็นน้ำติ่งๆครับพี่น้อง ขั้นเบ็ดมันคือมีติ่งเลี้ยวไป แต่ว่า ติ่งเวอะเวอะอยู่ข้างมองเบ็ดนั่นแหละให้มันป่าบอนอยู่ป่าพักสิเนี่ยถ้าไปรุ่นไปเบิ่งนำกันเด้อครับ ฝนลงแล้วจะหกจักหน่อยครับพี่น้องทางย่างก็ได้ ถืออยู่นะนี่พี่น้อง โอ้ปลาเข็งเหลียวลงไปปลาเข็งครับพี่น้อง ดินแถดๆเนี่ย นึกว่าปลาแนวอื่น ที่แรกนึกว่าเป็นปลาเสริมบ่ เบิ่งมันดึง ปลาน้อยมันมาวนครับ ปลาเข็งดินปลา น้อยมาแซวมาวน โอ้ปลาเข็งตัวงามเลยพี่น้อง ปลาเข็งกุดโกงตัวงามขนาดพี่น้องเลยตัวใหญ่ อ่ะเดี๋ยวเราปลดเอากันเด้อครับบาทนี่ ลุ้นหลังต่อหน้าเด้อครับพี่น้อง เหลียวมาตะไกลเห็นคันเบ็ดติงวืบเธอนึงนั่นนั่นนั่น เห็นบ่ครับพี่น้องปลาไปเลยเนาะ โอ้ปลาคอปลาคอ ปลาคอครับพี่น้อง ตัวพอมงาม ลงนังลงนังเลย เมื่อนี้มีได้เอากระตองมาซ้ำได้ครับพี่น้อง บางมือก็ลืมบางมือก็ขึ้นพ่อครับ ห้องยาเดี๋ยวลกยาจากหน่อยก่อน หลุดละ โอ้ ยังเกาะยาอยู่ นี่ ตัวปลาคอครับพี่น้องอย่างงามเลย อืมได้การเว้ย ปลาเนี่ยหวกครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวเราปลดเสื้อถุงก่อนเด้อครับ ทางพุ่นก็เอากึ้มยามมองยามด่างครับพุ่น ถือแล้วมันเน่าเพิ่นว่า อู้นอยู่ไกลๆพุ่นละครับ เดี๋ยวเบิ่งหลังนี้ก่อนเด้อครับ ว่ามันถือปลาเข็งละซาเหลียวเบิ่งติงพอนอกๆนี่ นี่ครับ โอ้ปลาเข็งตัวงามตัวละ โอ้ตัวปลาเข็งไหมคักตัว บอกว่ามันรุดจะเบ็ดละ <laughs> เกาะหมิ่นซ้ำเลยพี่น้องฮะนะ เกาะน้อยๆหนึ่ง ถุดยาหาดประตกบุ๋มลงข้างฝั่งว่ามันรุดออกจากเบ็ด แท้ยาหาดแล้วมันลูดมือลงครับนี่ตัวปลาเข็ง อย่างงามเลยได้ครับพี่น้อง นะปลดเฮาถงก่อนเด้อบาทนี่ หลังนี้กองของน้องพี่น้องยังบ่น้อ คือมิดสมอยอยู่ คิดว่าลูดแล้วละคันเป็นทรงนี้ ลูดแล้วล่ะพี่น้องเลย น้ำใสๆเหลียวลงไปไม่เห็นปลาครับ เดี๋ยวปลดก่อนนะพี่น้องหลุดแล้วล่ะ พาพี่น้องชมบรรยากาศตอนเช้าๆครับพุ่นนะ ตะเงียนเฮือนสูงแล้วครับเมื่อนี้ตื่นสายจังน้อยมาสายจังน้อยครับพี่น้อง อันนี้กับตะกร้าลุงกิ้งครับ โอ้กาเรางามแต่ว่า เป็นไถหุดไปเรียบร้อยเตรียมที่เราไว้ดำนา พาพี่น้องชมบรรยากาศทงให้ทงนาจักหน่อยก่อน ฮะวันนี้หันมาเบิ่งเบ็ด ล้างเลิกก็เอากึมที่มันถือ โอ้อยู่ทางพุ่นบ่ เอากึมเพิ่นว่าเห็นถืออยู่หลังนึง ถือปลาเพนเลยเอากึมที่ปลดยัง บ่ มีไหมปลามองเจ้าไหมปลดหนาม <laughs> ปลาตะเพียน โอ้นั่นบ่โอ้ตัวใหญ่แท้เอากึมถือถือด่างจากเส้นนั่นคือตัวใหญ่แท้ ปลาโถ โลกว่าพุ่นเล่น เห็นแต่หางตีอันยางตบๆอยู่บางยา พูดอะตรงโตนอยู่โอ้ปลาตะเพียนตัวงามแต่ว่า มาลุ้นเบ็ดหลังนี้เด้อพี่น้องบ้านนี้ ปุ๊ ต้องเห็นพี่ ทางย่าง สีหยาๆจักหน่อยครับ โอ้ยคือเป็นแต่ตัวน้อยแต่เอาเกิมฟังเสียงดิน <laughs> โอ้ตัวไข่อยู่ล่ะ ไข่แต่ว่ามันมีตายเอากึม ปลาคอน้อยรุ่นดำผ้านี่ละนี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง โอ้ปลาตัวโอนขนาด มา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 เอาฟังเลย ปึ๊บ อ๋อห้องคือไหม ตัวใหญ่ๆคือมีมากินเนาะเอากึม คือบอนอยู่เยอะตัวใหญ่ๆคือมีมากินเบ็ดสนะ มันฉลาดบ่ หาจังหวะขึ้นก่อนพี่น้อง ตัวปลา เอาเดี๋ยวเราปลดเข้าถุงก่อนเด้อบาทนี่ มาลุ้นหลังนี้เด้อครับพี่น้อง เหลียวลงไปเห็นน้ำติงเวิบเวิบปลาไปเลย คือเป็นสีดำๆเหลียวเห็นตัวปลาได้ครับพี่น้อง หกจักหน่อยครับ ทางลงแต่ว่าแถวนี้เพิ่นก็ฮื้อตึกแหแปลนดีอยู่โอ้ยปลากาตัวนี้ โอ้ตัวงามตัวละพี่น้องเพิ่นนะ พี่น้องเบิ่งคือๆก่อนเด้อตัวปลากาครับ หอกเพิ่นก็ไม่ได้กินเด้สุย เกาะหน่อยแต่พี่น้อง ตัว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 อย่าทิ้งแห้งแล้วมันละลุด อู้ ตัวปลากาไหมครับพี่น้องงามปะ มันวิดน้ำแล้วก็มีค่อยติงดอกครับปลากา ผมไว้นี่ก่อนเด้อครับพี่น้องเพราะว่าเลี้ยวไปล้างทางหน้าเห็นติงวับๆเนี่ย ถ้าไปเบิ่งไปรุ่นนำกันครับ อยู่เลาะเถียงนาเอาถังเพิ่นนี่ละลมพัดตะขาวนั้นห้างเพิ่นเห็นได้ซ้อมใหม่อยู่ นี่ละเห็นน้ำติงอยู่เซิงนี้แหละครับพี่น้อง โอ้คือลงหยาเด้มาลงท่านี้ โอ้ปลา แตะสอดสวัดอยู่ปลาไหม ไล่สวบกินปลาน้อยบ่ปลาซิวปลานี่บ่ โอ้ปลานั้นปลาสูตรไล่กินปลาซิว ล้างนี่มีถือครับพี่น้อง เสียบไปนี่ก่อนเราไปเอาล้างนั่นละก่อนเห็นคัดเบ็ดเปียๆคิดว่าแม่นอยู่ดอก กับเห็นน้ำติงวาบๆเหลวมาตอน ยังบ่ล่ะพี่น้อง มาคือแล้วบัดคือมีติง โอ้ติงแล้วติงแล้วเอาแล้วเอาแล้วท่าดึงคือปลาดุกแท้พี่น้องพุ่นนะ โอ้ยจมน้ำวืดวืด ตะเก้ามีปลาดุกกับปลากดคันดึงลักษณะนี้ โอ้ปลาดุกใหญ่พี่น้อง โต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  เงินท่าเลยเนาะคือไม่ได้ท่าเงิน มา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  หาท่าเงินดีๆก่อนเด้อพี่น้อง อ๋อ ถุงเป้งถุงพายปันห้องไม้บาน ไปหาท่าเงินก่อนครับ เพราะว่ามันสูงมันสั่นปลาดุกตัวนี้ไหม ฮะงั้นถึงโคกไว้ก่อนแล้วเว้ยยังค่อยมาฮื้อเอาครับเบ็ดเป่า อย่างสองสามหลังคือเรามีถือเร็วไป คือตัวปลาดุกมา โอ้อย่างงามเลยครับพี่น้อง มาปลดเลาะปากกาพี่ละ นี่ จักปงไว้ชิเลยละปากกาก็ได้ลงมองละ โอ้พี่ นี่ สองตัวถืออยู่คือๆเดียวครับบาไปสองหลัง เลี้ยวไปนวมนวมหอยไปเอาปลาดุกไงซะก่อนแล้ว ที่แรกก็มีหู้ดอกว่าเป็นปลาดุกไปเบิ่งคือๆแล้วมันปลาดุกมันโอ้ตัวบักไง อย่างงามเลย ปลากาก็มีมันธรรมดาเด้ครับพี่น้องคนนะ โอ้เมื่อนี้ไข่อยู่ได้ปลางามครับปลาไม่ค่อยตาย นะครับมีแต่ตัวงาม เดี๋ยวปลดเขาถงก่อนเด้อครับพี่น้องบ้านนี้ วันนี้ยังเราไปกู้อยู่มองกอไผ่ขั้นสองหลังครับ กอไผ่เคยเถียงพญายรถ แล้วก็อยู่ลำพะยังอีห้าหกหลังบ่ครับพี่น้อง พอดีมัน เหลืออยู่น้อยนึงไปลองลำพะยังกันนะสำหรับน้ำแกงน้ำยังหึน ตอนนี้มาฮอดลำพะยังแล้วครับพี่น้องโอ้น้ำไหลจักหน่อยครับ <laughs> ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งยาย ถือดียุ่นบ่ยายตึกสะดุ้ง ครับ อยู่แค่นุ่นบ่ยาย โอ้บ้านเพิงเนาะ ครับครับ ยามเบ็ดครับพี่น้อง ห้าหกหลังครับเสือไว้นี่ละโอ้เหยื่อมีร้อนแต่ว่าหลังนั้นถือปลากระแยงบ่นะครับ ดินดุยๆอยู่เดี๋ยวไปเอาหลังนั้นก่อนครับมันละหลุด โอ้วางยายามอยู่หนองกุดกวางเหยียบเกลียวครับโทษนะครับพี่น้องเพิ่นนะ เฮาเนี่ยอยู่นะครับเกือบหาดเลยครับนี่แล้วก็เฮาไปเดินเนื้ออีกหน่อยนึงครับ ครับ ถือปลาคอครับย่ายอยู่หนองกุดกวาง แต่ว่านี่เห็นปลากระแยงถืออยู่ตัวหนึ่งนี่ เอาปลากันนะครับพี่น้อง <laughs> พอดีเหยียบโกดเหยียบเกลียวเดินน้ำเหรอโอ้ยหมดอารมณ์เลยพี่น้องเอ้ยโอ้ปรากฏน้อยล่ะ
พอเพิ่นอยู่เฮือนนั่น ที่ไถนาไปตำมาผ่านรถเว้ย
บ่ยาย นี่ผมก็ยามเบ็ดไปดีๆนี่ละเหยียบขวดดังกวดโลดโอ้ยว่ายกขึ้นเลือดย่อยสดๆโอ้ยสนุกเสียวเด้ ก็บ่ขึ้นบ่ฝันแล้วเนาะอยู่ในน้ำ กำลังคุยกับยายเพิ่นตึกจะลุงอยู่ฝั่งบันเพิงครับเพิ่นว่ามาแต่บันเพิง เด้ครับปรากฏน้อยครับนี่มันปลากระแยงเนาะเดี๋ยวปลดเอากันเด้อครับ ลำพะยังกับยามเซ็ตมาเรียบร้อยได้ครับพี่น้องได้ปลากดน้อยตัวนึงครับ เด้ผลงานเสาร์นี้ก็ได้ครับพี่น้อง วันนี้ละกลับเฮาบานแล้วได้ครับ โอ้เหยียบแก้วแล้วได้มือเสื้อยาครับใครอยู่มีเฮาเลิกปัดเลย พาพี่น้องชมบรรยากาศก่อนละเฮาบานก่อนครับ ตะกาเอาถังเพิ่นโอ้กางามแต่ว่า แต่วุ้นกับกาพะใหญ่รถครับ เพิ่นเตรียมไว้ละปักดำ เพิ่นเอ็ดหน้ายอดหน้าว่านเนี่ยแต่มันมีค่อยเกิดปะเลิศครับเพิ่นกระดำเอาละแถวนี้ ไปกลับเฮาบานเด้อครับพี่น้อง กลับมาฮอดบ้านแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเราเทศปลาเขาเบิ่งก็ได้อป่านนี้
อืมหมานอยู่ตัวมื้อนี้
มีแต่ตัวงามๆเด้อมื้อนี้ปลามีตายเด้อครับพี่น้องปลาสดมื้อนี้
โอ้ ปลากาก็บ่ตายบ่เฒ่า
นี่มีตายเด้อ
โอ้ยปิ้งตั่ว
มีแต่ตัวงามๆพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ไส่เบ็ดคือหมานแท้
มันอยู่เสียแต่ไปเหยียบแก้วพี่น้องเอ้ยขอ้โทษหลายๆเด้อ
โอ
ขั้นอีบูดมีห้องไว้แห่งละจังพุ่นนะ ซาวาอยู่
เอาแล้วๆจั่งไปหาล้างแผล
เดี๋ยวเบิ่งแผลกันเด้อพี่น้อง
<laughs>
ขอโทษหลายๆ
หั่น
โอ้เฮาผ่ากลางนิ้วก้อยพอดีพี่น้อง
เออ เอาเอาพอดีเอาพลาสเตอร์เอายาใส่บ่เลิกกะด้อคันว่าซั้นแล้วมันพอแรง
เราได้ซื้อยาซะกัน นี่แหละครับผลงานได้เช้านี้ก็ได้ครับนี่โอ้ปากกาตัวงามตัว
ปลากาปิ้งเด้อเฒ่าปลากาปลาเข็งเราก็ปิ้งกิน
ในการเลย ปลาดุกก็มีมันธรรมดาครับพี่น้องตัวงาม ห่วยปลาเริ่มมีเปลือไหม
ดิ้นทวดๆบ่เฒ่า
ฮะ
ดิ้นทวดๆบ่
ห่วยมันก็ดีนอยู่แหล้วทางดีน ครับคลิปนี้
ไปผู้เดียวเด้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปนำ
เออ ลูกเขยลูกสาวก็ไม่อยู่แม่ปางเพิ่นก็นึ่งข้าวเท่าปลาอยู่เฮินครับพี่น้อง
อืม เฮ็ดนำเรือนล่ะเนาะ
ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมครับ พยายามเบ็ดเหยื่อหวกครับ ได้สมควรอยู่ได้ครับวันนี้ถือว่าหมานอยู่ครับ ขอบคุณหลายๆครับผม
วัยรุ่นยังสิไปนำ ขอบคุณค่ะ